โอเค เพียงเท่านี้เราก็จะได้สำเนานะครับ อีกแผ่นหนึ่ง ที่เราได้ถ่ายไว้นะครับ นะ รวมกับของเดิมก็เป็นสองแผ่นนะครับ นะอันนี้คือตัวอย่างการใช้งานจริงนะครับ เวลาที่เราต้องถ่ายสำเนาเอกสาร ทำนองเดียวกันครับ ทะเบียนบ้านก็จะมีภาพบัตรประชาชน เราก็เอาไฟล์รูปตรงนี้เอาไว้ใช้ประโยชน์ อื่นๆนะครับ ตามที่เราต้องการ Idea for Life Channel ครับ มาพบกัน วันนี้แอดมิน จะมาสอนวิธีถ่ายเอกสารนะครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันหลักของเครื่องปริ้น HP Wi-Fi นะครับ โดยเครื่องที่จะมาสาธิตในวันนี้เป็น HP สองเจ็ดเจ็ดห้า นะครับ อยู่ในซีรีส์ ตระกูล สองเจ็ดศูนย์ศูนย์ คนที่ใช้ HP สองหกศูนย์ศูนย์ นะครับ ตระกูล สองหกศูนย์ศูนย์ ก็สามารถที่จะ ดูเทียบเคียงได้เช่นกัน ลำดับแรกเดี๋ยวจะมาสอน <coughs> ถ่ายสำเนาง่ายๆก่อนละกันนะครับนะ ให้มือใหม่คนที่ใช้เครื่องปริ้น HP นะครับ ได้ดูกัน จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเค ลำดับแรกเดี๋ยวแอดมินจะมา สอนวิธีถ่ายบัตรประชาชนก่อนละกันนะครับ แล้วก็ถ่ายเอกสารง่ายๆนะครับ ซึ่งเป็นคุณสมบัติฟังก์ชันที่ทำได้โดยตรงจากที่เครื่องปริ้นเลยนะครับ แค่กดปุ่มถ่ายเอกสาร โดยปุ่มถ่ายเอกสารจะมีทั้งถ่ายสีแล้วก็ถ่ายขาวดำนะครับนะ นะ จะมีสองปุ่มนี้นะครับ เป็นปุ่มสำคัญเอาไว้ถ่ายเอกสาร เดี๋ยวเราจะมาถ่ายบัตรประชาชนกันก่อนนะครับ ขั้นแรกให้เราเปิดฝาพับขึ้นมานะครับ ที่ด้านบนกระจกเนี่ย เราต้องเช็ดทำความสะอาดทุกครั้งนะครับ อย่าให้มีเศษเม็ดผงลงไปไม่งั้น เวลาถ่ายเอกสารแล้วมันจะเห็นเป็นจุดดำๆนะครับนะ โอเค ก็ให้เราเตรียมเครื่องให้พร้อมนะครับ เอากระดาษ เอ สี่ นะครับ ใส่ลงไป ให้เรียบร้อย จัดจัดวางให้เข้าที่นะครับ นะ ถ้าใครใช้รุ่น สองเจ็ดศูนย์ศูนย์ ก็จะมีตัวจัด ตัวดึงนะครับ ปรับกระดาษเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับ ในการปริ้นสแกนหรือว่าถ่ายเอกสาร ให้เรานำบัตรประชาชนของเรานะครับ พลิก คว่ำไปก่อน อันนี้คือด้านหน้านะครับ เราก็เล็งตำแหน่งจุดตัดให้ดีๆนะครับ แล้วมันจะได้กึ่งกลาง นะ โอเค เมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็ พับ ฝาลงไปนะครับ จากนั้นเราก็มากดปุ่มดำๆเนี่ยนะครับ อันนี้ผมจะถ่ายเป็นขาวดำนะครับ ถ้าใครจะถ่ายสีก็มากดที่ปุ่มสีตรงนี้นะ แต่ในที่นี้เราจะถ่ายขาวดำก็กดลงไปเลย โอเค ตอนนี้เราก็ได้ด้านแรกมาแล้วนะครับ เนี่ยนะ ถ้าหากว่ามีขี้ผงลงไปมันจะเห็นเป็นจุดๆอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย ต่อมาเดี๋ยวเราจะมา ทำการ ถ่ายเอกสารอีกด้านหนึ่งนะครับ เอ่อ เวลาถ่ายเอกสารอีกด้านหนึ่งง่ายๆเลย ให้เราพลิกอีกด้านหนึ่งขึ้นมานะครับ จากนั้นก็กลับหัวนะ แล้วก็เล็งจุดตัดเดิมนะครับ นะ เล็งจุดตัดเดิมให้ดีๆ จากนั้นก็พับลงไป ส่วน เอ่อ ใบที่เราถ่ายเอกสารมาอันแรกนะ ที่เป็นด้านหน้าก็ให้ใส่ ไปเป็นแนวตั้งเหมือนเดิมนะครับนะ นะ ให้ถ่ายเอาแนวตั้งเนี่ยวางเข้าไป โอเค เรียบร้อยแล้วเราก็ กดปุ่มได้เลยครับ โอเค เพียงเท่านี้เราก็จะได้สำเนาบัตรประชาชนหน้าหลังนะครับ นะ ถ้าหากว่าเรา จัดตำแหน่งไม่ดีมันก็จะเฉียงเฉียงแบบนี้เล็กน้อยนะ แต่เวลาเราไปใช้จริงเฉียงแบบนี้ไม่เป็นไรนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราไปถ่ายสำเนาเอกสารทั่วไปกันดีกว่าเนาะ ให้เราใส่กระดาษลงไปเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายสำเนาบัตรประชาชนแล้วกันเนาะ นะก็ให้เราเปิดฝาขึ้นมา โอเค เดี๋ยวเอาบัตรประชาชนออกก่อน แล้วเราก็เอาสำเนาที่เราต้องการถ่ายเอกสารนะครับ วางลงไป หลังจากนั้นเราก็เอาด้านที่เราถ่ายสำเนาเมื่อสักครู่นี้นะครับ วางคว่ำลงไปนะ เพื่อที่จะถ่ายสำเนา ซ้ำ อีกแผ่นหนึ่งนะครับ สมมติเราต้องการใช้สองแผ่นใช่ไหม แล้วก็แผ่นเดิมทาบลงไปนะ จัดเรียงให้ดีๆ แล้วก็ปิดฝา อย่าลืมนะครับ ถ้ามันมีฝุ่นมีอะไรต้องเอาออกด้วยนะ ไม่งั้นมันจะเป็นจุดดำๆนะ โอเค จากนั้นก็วางไป นะ จัดกระดาษให้เรียบร้อย แล้วเราก็มากดปุ่ม เลือกเอานะครับ จะเอาขาวดำหรือว่าสีนะ ในที่นี้เราจะเอาขาวดำกดไปเลย โอเค เพียงเท่านี้เราก็จะได้สำเนานะครับ อีกแผ่นหนึ่ง ที่เราได้ถ่ายไว้นะครับ นะ รวมกับของเดิมก็เป็นสองแผ่นนะครับ นะอันนี้คือตัวอย่างการใช้งานจริงนะครับ เวลาที่เราต้องถ่ายสำเนาเอกสาร ทำนองเดียวกันครับ ทะเบียนบ้านหรือว่า เอกสารต่างๆก็ใช้หลักการเดียวกันอย่างที่ได้ถ่ายเอกสารให้ดูไปนะ อันนี้คือตัวอย่างนะครับสำหรับคนที่จะถ่ายเอกสาร ต่อมานะครับ เดี๋ยวแอดมินจะแถมให้นิดนึงนะครับ สำหรับคนที่ต้องการจะสแกนบัตรประชาชนเป็นไฟล์ดิจิตอลนะครับ ไปเก็บไว้ในมือถือหรือว่าโทรศัพท์ก็ดี เพื่อเอาไว้ใช้สมัครงานออนไลน์ หรือว่าเป็นสมัครสมาชิกตามเว็บไซต์ก็ดีนะ ด้วยจุดประสงค์ต่างๆ โอเคป่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีสแกน บัตรประชาชนเป็นไฟล์ดิจิตอลกันเลยนะครับ ลำดับแรกเครื่องปริ้นเมื่อสักครู่นี้ มันอยู่ในโหมดเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi Direct ใช่ไหม สังเกตไอคอน Wi-Fi Direct ยังอยู่นะครับ ให้ทุกคนเปิด Wi-Fi นะ เครื่องปริ้นขึ้นมาเลย ปุ่มเนี้ยนะ กดไปเลย ทีหนึ่ง เครื่องมันจะปริ้นคำแนะนำนะครับ ในการเชื่อมต่อ Wi-Fi กับอุปกรณ์ต่างๆ ให้เรามาสองแผ่นนะครับ ตรงนี้จะเป็นประโยชน์มากสำหรับคนเพิ่งเคยใช้งานนะ จะออกมาด้วยกันสองแผ่นนะครับ สองแผ่นตรงนี้มีประโยชน์นะครับ เอาไว้ ดูเป็น guideline นะครับนะ เชื่อมต่อ Wireless Quick Start Guide สำหรับ เอ่อ HP เครื่องปริ้น Wi-Fi นะ จะมีคำแนะนำนี้เป็นคู่มือเอาไว้ดูเวลาเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเชื่อมต่อผ่านมือถือแท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ แล้วก็ระบบปฏิบัติการ Microsoft Windows นะ มีของ เอ่อ รุ่นต่างๆนะครับ Windows แล้วก็ Microsoft ไม่แน่ใจว่ามีของ iPhone หรือเปล่านะ Windows แปด Windows เอ็กซ์ พี Windows สิบ อ้อมีนะครับนี่นะ จะมีของทางฝั่ง Mac ด้วย Mac โอ เอส ก็จะบอกวิธีการ เชื่อมต่อเอาไว้นะครับ ก็สามารถที่จะดูข้อมูลตรงนี้ได้เลย และ เขาก็จะมีวิธีใช้ เครื่องปริ้นนะ เมื่อต้องการเชื่อมต่อ ในหมวดเนี่ยครับ ดับเบิลยู พี เอส ซึ่งผมก็ยังไม่รู้ตรงนี้มากพอนะ รู้แต่ว่ามันจะมีประโยชน์นะ ถ้าเราอ่านดูดีเอาไว้เชื่อมต่อในรูปแบบต่างๆ ส่วนนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ไอคอนต่างๆนะครับ ที่เราจะต้องเรียนรู้ไว้ ที่หน้าจอเครื่องปริ้นนะครับ เห็นไหม มันจะมี สัญลักษณ์ต่างๆบอก เราก็มาดู ไอคอนเทียบเคียงได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นสองใบนี้จะมีประโยชน์มากเลยสำหรับคนที่จะสั่งปริ้น ด้วยการเชื่อมต่อผ่าน Wireless นะครับนะ เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi นะครับ ระหว่างมือถือกับเครื่องปริ้นนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปเชื่อมต่อเครื่องปริ้นกับมือถือก่อนนะครับ โดยเป็นการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi นะ ในที่นี้เฉพาะคนที่มี Wi-Fi บ้านนะครับนะ จะพูดถึงเฉพาะคนที่มี Wi-Fi บ้านก่อน ลำดับแรกให้เราเข้าไปที่แอป HP Smart ได้เลยนะครับเนี่ยนะ สังเกตว่าตอนนี้ที่เครื่องปริ้นจะมีไฟกระพริบสีน้ำเงินขึ้นนะครับนะ ถ้าขึ้นแบบนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับนะ เป็นเรื่องปกติ เมื่อเราเปิดแอป HP Smart ขึ้นมาแล้วให้เรากดบวกไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มากดที่ ตัวนี้ครับ Add Printer นะ มันก็จะขึ้นเป็น เอช เอส สองเจ็ดศูนย์ศูนย์ ขึ้นมา ให้เราคลิกเข้าไปเลยนะครับ นะ ตอนนี้กล้องเอียงเราขอตั้งกล้องนิดนึงนะ เนี่ยนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นมันก็จะขึ้นเป็นชื่อ Wireless LAN ที่บ้านของเรานะครับ ก็ให้เราใส่ รหัส Wireless ที่บ้านของเราลงไป จากนั้นเราก็ กด Continue ได้เลย ทีนี้เราก็รอขั้นตอนของการเชื่อมต่อนะครับ ระหว่างเครื่องปริ้น กับมือถือนะครับ ผ่านสัญญาณไวเลสที่บ้านเรา ในนี้มันจะขึ้นให้กดปุ่มตัว ไอ ที่เครื่องปริ้นนะครับเนี่ยนะ ที่เครื่องปริ้นมันจะขึ้นตัว ไอ กระพริบขึ้นมาให้เรากดไปหนึ่งที หลังจากนั้นก็จะทำการเชื่อมต่อเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ จนกระทั่งเสร็จสมบูรณ์ ระหว่างรอเดี๋ยวเราจะใส่กระดาษลงไปรอเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนการเชื่อมต่อระหว่างมือถือกับตัวเครื่องปริ้น Wi-Fi เรียบร้อยแล้ว โดยเราจะสั่งปริ้นผ่าน HP Smart ได้แล้วนะครับ สาเหตุที่ต้องใช้ HP Smart เพราะว่ามันมีฟังก์ชันสแกนอยู่นั่นเองนะ เราสามารถที่จะสแกนบัตรประชาชนหรือว่าสแกนรูปต่างๆได้เลย ในนี้เขาก็จะให้เรากดพินตรงนี้ด้วยนะครับนะ เดี๋ยวยกเลิกไปก่อนหลังจากนั้นมันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับ เราก็กดดำเนินการต่อ ดำเนินการต่อ จากนั้นมันก็จะขึ้นหน้าให้เราติดตั้งหมึกนะครับ ในที่นี้เราติดตั้งไปแล้วนะ เราก็จะกดปิดไป แล้วเราก็เข้ามาใหม่นะครับ นะ HP Smart พอเราเปิดเข้ามามันก็จะขึ้นหน้านี้ครับนะ แล้วก็จะขึ้นแสดงการเชื่อมต่อนะ มีรูปเครื่องปริ้นโชว์ขึ้นมา สักพักหนึ่งมันก็จะขึ้นการเชื่อมต่อสำเร็จนะครับนะ ขึ้นแบบนี้หน้านี้ขึ้นมา ถ้าขึ้นแบบนี้คือใช้ได้ ลำดับต่อมาให้เราเข้าไปที่ตัวฟังก์ชันการสแกนได้เลยนะครับ ก็คือนี่นะ Printer Scan นะครับนะ จะต้องมีรูปเครื่องปริ้นขึ้นมาพร้อมกับข้อความประมาณนี้นะครับ ถึงจะใช้ได้นะเดี๋ยวผมจะเอาบัตรประชาชนนะครับ ใส่เข้าไปรอเลยนะ วางนะครับ เดี๋ยวเราจะสแกนรูปบัตรประชาชนนะ เป็นไฟล์ดิจิตอลกัน เพื่อเก็บไว้ยังมือถือนะครับ หรือว่าคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตก็ดี จากนั้นให้เราเข้าไปที่ตัวนี้ครับ Print Scan กดเข้าไปเลย แล้วเราก็กดอนุญาตถ้าลองเอามือจับที่เครื่องปริ้นนะครับ มันจะมีการสั่นสะเทือนเล็กน้อยนะ เพราะว่ามันกำลังเตรียมที่จะทำการสแกนอยู่ จากนั้นเราก็กดสแกนไปเลยนะ สักพักหนึ่งนะครับ เครื่องปริ้นมันจะมีอาการสั่นเล็กน้อยนะครับ โอเค หลังจากที่เครื่องสั่นเสร็จมันก็จะขึ้นเป็นรูปที่สแกน บัตรประชาชนด้านในให้เราดูนะครับ ในที่นี้เราก็กด เซฟไว้ในเครื่องได้เลยนะครับ เซฟไว้ในอุปกรณ์ในที่นี้เป็นมือถือ เราก็กดเซฟไปเลย แล้วก็มาเลือกไฟล์นะครับ จะเอาเป็นไฟล์แบบไหน พี ดี เอฟ หรือว่า Image ในที่นี้ผมจะเลือกเป็น Image นะครับ เจ พี จี หลังจากนั้นก็กดเซฟ กดโอเค เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับในรูป เนี่ยนะ มันก็จะมาเก็บ ไว้ที่รูปของเราเห็นไหมครับ เห็นไหม ก็จะมีภาพบัตรประชาชน เราก็เอาไฟล์รูปตรงนี้เอาไว้ใช้ประโยชน์ อื่นๆนะครับ ตามที่เราต้องการได้เลย ไม่ว่าจะเป็นสมัครงานออนไลน์ สมัครสมาชิกเว็บไซต์ต่างๆนะ
และทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อหาสาระในวันนี้นะครับสำหรับการถ่ายเอกสาร หรือว่าสแกนบัตรประชาชนเอาไว้ใช้งานตามที่เราต้องการก็ดีท้ายคลิปนี้ Idea for Life Channel ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย